เสร็จแล้วค่ะทุกคน ยำสตรอเบอรี่ ดูใกล้ๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน หน้าตาจะเป็นแบบนี้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อัปเดตสวนข้างบ้านกัน หลังจากทำสวนเอาหญ้าออก ข้างบ้านนะคะ ตรงนี้ข้างบ้าน ตรงนี้เป็นบลูเบอรี่ ทุกคนหญ้าก่อนหน้านี้หญ้าท่วมหมดเลย มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ดูหญ้ากองเบ้อเร่อเลย อันนี้จะเป็นฝรั่ง ฝรั่งเนื้อแดง ใบสีม่วงค่ะทุกคน ปีที่แล้วมีดอกแต่ปีนี้น่าจะได้กินค่ะ หลังจากเอาหญ้าออกโตไวค่ะทุกคน นี่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิละ แสงแดดก็เริ่มมาละ ทุกคนจำได้ไหมข้างบน ข้างบนหญ้าเต็มเลย ตอนนี้เอาออกหมดแล้วค่ะ แต่หญ้าเนี่ยเอาออกยาก เอาออกแล้วขึ้นมาใหม่เฉย พอเอาหญ้าออกปุ๊บ ก็เอาถั่วพุ่มลงค่ะทุกคน เอาลงตรงช่วงช่องที่มันว่าง ตรงนั้นก็จะเป็นแตงค่ะ แตงที่ไม่เลื้อยค่ะ แตงที่เป็นพุ่ม เอาสลับกัน พอปลูกปั๊บ ฝนตกลงมาปุ๊บ ดูค่ะทุกคน นั่น เนี่ยทุกคน แตง ลูกดกนะคะ เคยปลูกปีที่แล้ว ลูกเล็กๆ ดกมาก ตัวนี้จะเป็นน้อยหน่า ตอนที่ซื้อมาเล็กกว่าตะเกียบนิดนึงค่ะทุกคน จะเหยียบ2 ปีละ ได้แค่นี้ละค่ะ อันนี้ก็สลับไปด้วยถั่วค่ะ แล้วก็นู่นก็เป็นแตงเหมือนกันค่ะ ไม่ให้ว่างค่ะทุกคน ใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์ อันนี้ก็ฝรั่งค่ะ เขาบอกว่าฝรั่งอินเดีย น่าจะเป็นลูกเล็กๆนั่นแหละค่ะ อันนี้ซื้อมาก่อน ต้นเล็กๆ น่าจะได้กินเหมือนกันค่ะทุกคน ปีนี้ เสร็จแล้วเราก็สลับด้วยถั่วเหมือนกันค่ะ อันนี้โดนขโมยใบไปละ แล้วก็แตงค่ะ ถ้าโดนแดดนี่โตไวค่ะทุกคน ของพวกนี้ นี่ก็จะเป็นต้นน้อยโหน่ง เห็นเขาบอกอย่างนั้นนะคะ ต้นน้อยโหน่ง ในรูปมันจะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนน้อยหน่าแต่ลูกใหญ่ น่าจะเรียกน้อยโหน่งเนาะทุกคน เนี่ยดูลำต้นเขาค่ะ ที่ซื้อมาปีที่แล้ว เล็กมาก เล็กกว่าตะเกียบเลยค่ะ เนี่ย แต่เนี่ยลำต้นเขาจะโตหน่อย คือตอนแรกคิดไปเลยค่ะ ปลูกยังไงให้รอด ไม่ใช่ปลูกยังไงให้ได้กิน ถ้ารอดนี่คือ 50%แล้วค่ะ อันนี้ก็แตงค่ะ เดี๋ยวจะไปหาซื้อพวกฟักทอง แล้วก็พวกน้ำเต้ามาปลูกค่ะทุกคน ถ้าพื้นที่เล็กๆแบบนี้ถ้าลงสลัดลงอะไรก็น่าจะดีเนี่ยค่ะ แดดออกแล้วหลังจากฝนตกใหม่ๆ ส่วนข้างบ้านข้างนอกนะคะทุกคน ลงสตรอเบอรี่ไปแล้ว อันนี้ลงก่อนประมาณ2อาทิตย์ อันนี้ก็ถั่วพุ่มค่ะ ลงก่อนไปเหมือนอันแรกค่ะ อันนี้ลงก่อนไอ้รุ่นที่แล้ว2อาทิตย์ดูค่ะ สลับด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ถั่วพุ่มค่ะ เนี่ย ถ้าเขาเจอแสงแดดอ่อนๆนะคะทุกคน แตกดีมากเลยถั่ว เนี่ยค่ะถั่ว แต่ตัวเนี้ยเป็นน่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นฟักทองหรือเปล่านะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ ก็คือเอาเม็ดมันมาทิ้งอะค่ะ แล้วมันก็เกิดเป็นอย่างนี้เลย นี่อีกอย่างหนึ่งค่ะ พวกสลัด พวกผักคอส พวกผักสลัดอะค่ะ เอามาปลูก ซื้อมาพร้อมกันก็มาปลูกค่ะ ซื้อมา1ถาดจะมี6หลุมนะคะ น่าจะเป็นคอสเนาะทุกคน ปลูกได้แค่3วันเองทุกคนดูสิ เบี้ยเล็กๆ เล็กๆจริงๆนะคะ เนี่ย ถ้าโดนแดดแล้วสวยมากเลย ปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ น่าจะได้กิน อันนี้เป็นรุ่นที่2แล้วค่ะ เดี๋ยวรุ่นที่3จะตามมาค่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน ทุกคน สตรอเบอรี่ รู้ไหมว่าจะทำอะไร จะมาทำยำสตรอเบอรี่กันค่ะทุกคน มาดูกันเลย หั่นสตรอเบอรี่เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแต่คนชอบค่ะ ชอบแบบชิ้นโตๆก็ โอ้ อันนี้เสียไม่ได้ ต้องรีบกินแล้วค่ะทุกคน ไม่งั้นเสีย ส่วนหนึ่งเอาเข้าช่องฟิตไปละ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เริ่มเลยค่ะทุกคน พริกป่นลงไป ความเผ็ดความอะไรตามใจชอบ ผงนัวลงไปค่ะทุกคน แล้วก็ไอ้นี่ผสมไปแล้วนะคะ น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาลนิดนึงในนี้ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป จริงๆความหวานของสตรอเบอรี่มันมีอยู่แล้วนะคะทุกคน ใส่หอมลงไป บางคนเขาก็ใส่ทีหลังนะคะทุกคน บางคนก็ใส่ทีหลัง แต่นี่อยากจะให้แบบน้ำปลาร้าเข้าไปในพวกหอมแดงด้วย คนค่ะทุกคน น้ำตาลใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปค่ะทุกคน ใส่ลงไป คนให้เข้ากันค่ะ น้ำสตรอเบอรี่เขายังมีอยู่นะคะทุกคน แต่มันก็จะออกมาเอง อันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัวนี้ กุ้งฝอย บางคนเขาก็ใส่ปลากรอบนะคะทุกคน หอมแดงใครจะใส่เยอะก็ได้นะคะ แต่หอมแดงที่นี่แพงใส่เท่าที่แบบได้กลิ่นนิดนึงก็ยังดี ขออนุญาตชิมนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคน ความเผ็ดไม่พอ รสชาติแล้วแต่ความชอบนะคะ ความเผ็ด เค็ม หวาน บางคนเขาจะใส่น้ำตาลปี๊บกันค่ะ แต่จริงๆแล้วสตรอเบอรี่ มันมีความหวานความเปรี้ยวอยู่ในตัวแล้วค่ะ บางคนก็ใส่มะนาว แต่เนี่ยชอบรสชาติแบบนี้ค่ะ จัดจ้าน จัดจานกันค่ะ ทุกคนบอกเลย แบบนี้ทำได้เกือบทุกผลไม้เลยนะคะทุกคน พวกฝรั่งที่เป็นเปรี้ยว มะม่วง แม้กระทั่งแอปเปิลค่ะ แอปเปิลก็ใส่ได้ ทำแบบเดียวกันนะคะ ทุกคนมีสูตรของใครของมันค่ะทุกคน อันนี้วัตถุดิบที่มี แล้วก็ใส่ไป บางคนเขาจะใส่กุ้งแห้ง อุ้ย กุ้งแห้งแบบนั้นราคาสุดยอดจริงๆค่ะ เอาทุกคนไหนๆก็จะยำละ ประดับลงหน่อย ใบขึ้นช่าย ไหนๆก็จะขึ้นชื่อว่ายำละ ใส่ลงไปหน่อยค่ะ อ่ะ ประดับให้เขาหน่อย เพื่อความมีสีสัน คนชอบทำกับข้าวชอบทำอาหารกับทุกคน อยากกินเมนูอะไรก็ต้องไปสรรหาพี่ๆเขา ในพวก YouTube พวกอะไรเงี้ยค่ะ ชอบทำแต่อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่นี่คือรสชาติที่เราชอบเราทำเองดีที่สุดค่ะ มาค่ะทุกคนน้ำลายไหล